หลุมไปแล้วนี่แหละใ้ประเทศทยาปเแล้วพาตุกอนอ่ะนี่ชาวจานเห็นไหมพลึกแท้นจากปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะติดเนะปีเลยถามถามถามยอย่ลุม่อยู่แล้วสามสิบปีที่น้องลงข้างล่างไปไป้ตู้จานสบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสุขสุขคนเนาะ บ่กจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นทางต่างประเทศการยินดีต้นอนรับก็ชัวร์ช่อง YouTube บอยเอ็นสตูดิโอหรือว่ Facebook าเฟซบุ o กแฟนเพจบอยเอ็นสตูดิโออีกแล้วน,นะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้บอยเอ็นกาได้อยู่ที่เฮือนผอตุกคอนอีตามเคยเนาะซึ่งมเมื่อเช้านี่ยผอตุกคอนิ่านทาได้ไปซื้อคำหลวงกับเบิง่งราคาคำเพื่อว่าถ้าวัานนีผู้เาวาได้เพิ่นกันสบายดีจะเอามาให้ผู้เาวน้อยประเทศท่แม่ประเทศที่ไปบ่ทันนะพี่น้องเนาะสบายดีเพื่อนโดยสบายดีแต่ประเที่ไปบ่ทัน<ต>มื้อเช้านี่นะ พอมิเศรษฐีเอาพาเพิ่นไปเบิ่งท่านฝนตกพี่น้องเมื่อเช้านี่ก็เลยออกไปซวยแน่พี่น้องก็บ่ถือว่าซวยล่ะจนเที่ยงพี่น้องเนี่ยเนาะจากในออกตอนนี้ก็สิเข้าบ่ายโมงเลยเนาะแม่นเพิ่นว่าไปเบิ่งราคาค้ำไว้ไอ้ทีหลายๆคนก็บ่เชื่อแล้ผู้ตกร์นี่มีเงินซื้อค้ำอะหลีแต่บ่าเอนเฮ็ดนี่เพิ่นมีเงินพี่น้องบ่าเอนกะังบ่ยู้เพิ่นประมาแต่ใช่อันนี้เพิ่นมีเงินอะหลีนี่เพิ่นจะไปเบิ่งราคาค้ำแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งมัน,นีก็จะมารีวิวเฮือนพอตุกคอนให้เบิ่งเนาะซึ่งเป็นว่าเอฟซีเลยๆคนก็อยากเบิ่งเฮือนพอตุกคนนนอกเลลคนออเนานะหลังจากหลังนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วแหละเพื่อนก็อยากให้ไปรีวิวอีกหลัางหนึ่งหนังพี่นอนะ้องเนาะก็สั่นก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีไปรีวิวเพื่อนเพิ่นเลยเนาะว่าอ่ายัางชิ้นหน่อยนใช่ไหมซึ่งเป็นว่าเพิ่นนะเห็นไปเปิดไล่ล่านเดบห้าหกล้านบาทเลยพี่นอนะ้องเนาะเฮือนเพิ่นเพิ่นเมาหลังมาสามล้านสามล้านหนังพี่น้องก็สั่นก็ไปเบิร์นเพื่นอนเพิ่า น้องพี่น้องตอนนี้ก็จะพาไปเบิ่งเฮือนของเพิ่นเนาะมูลค่าสามล้านอันนี้ทั้งหน้าบอเอ็นและเพิ่นบ่เบิดสามล้านบาทนะอันนี้บอเอ็นกะบ่ฮู้ว่ะอ่าเป็นจังไรเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเว้าเองเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้จักนําเพิ่นเนาะแต่สําหรับบอเอ็นแล้วบอเอ็นบ่ษเสือนะองพี่น้องเนาะอันนี้นะอืมทีนี้สามล้านตอนนีเบิดเฮือนหลังนี้เฮือนดินตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะจะอยู่อ่าใกล้แคมไหนาเนาะพี่น้อง เงินลังนี่ฮะฮะแม่ละเเว่นี่สามล้านนะนี่สองล้านเลยวุดหกล้านเพิ่นว่าหกล้านบาท đ ด้เพิ่นเเว่แต่กระหูอ่ะเพิ่นได้มานอนอยู่บ่อเงินหลังน่าจะบ่ได้มานอนเนาะพี่น้องนี่เด้นี่นี่เพิ่นก็จะหลอกไกวได้กรแฉ่นี่เด่ก็จะมีรถถีบได้นี่ อันนี้แหละเฮือนมูลราคาสามล้านนะพี่น้องเนาะเพิ่นเเววนี่ศึกมันว่าเฮือนเพิ่นก็จะอยู่ติดแคมแหยนาริมแหยนาเลยนะพี่น้องทางนี้มีบานประตูห้อมเลยทางนี้เออเพิ่นเห็ดนี่ดิตู้ใหญ่เนาะนี่ดิหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นนี่กนบทางจะลาอยู่พี่น้องบรรยากาศมันนี้มันอากาศได้เลยดิหน้าเผินลาย อันนี้นะมกบดอยสอบอยู่เนาะัพี่น้องเอ้ยน้องปูน้องป่านี่แหละน้องเพื่อนคนคลิปนี้หาชื่อเพื่อนให้พี่น้องเบิ่งนี่เปิว่าเพื่อนลังนี่แหละสามล้านนะพี่น้องการเบิ่งเอาเองนะพี่น้องการชี่บ๊วยย้ายลายตามเพื่อนเบ้าของฮากะฟังเพื่อนเบ้าไปเนาะนี่นุนขาสามล้านบาทอะไนี่ เดี paid, so well, huh? uh ๋ยวก็จะไปรีวิวเพื่อนหลังเก่าผมเนาะเพราะว่าอ่าเฮ้ยมาเป็นไอ้น้องพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้องปลาน้องปูเพิ่นอ่าไปเบิ่งเพื่อนหลังนะเพิ่นน้องพี่น้องได้มันยตงก้ารอบๆเพื่อนเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นรถอีเทกรถไทยเนาะอันนี่ เราอิเตกอิโตกอืมบนพันยู่นี่เดียวชิลิฟิวเพื่อนพันขนมดำสวัสดีพี่น้องว้าขนมดำกินเป็นไหมน้อยแท้นี่ก่อนจะบโมือนี่กว่าขนมโอ้โหขนมไม่สชเจ้าอ่ะมันมาแต่ใช่นี่นะโู้กันได้ซาบอ่อนเคยกินมันมาแต่ท้าแขกขนมอันนี้อันนี้นะเมนห้องประห้องประจำเมืองท้าแขกได้ขนมป่ามี่พี่น้องเลยขโมย สรุปแล้วนี่บุชิด้ไตองบ่นี่ลายไปตองหรือคลายขนม้าวชี่มีบุตัวไหเอาจ้มั่วมีอยตัวไหบุมีมีมีบ่อ่ะมันคือว่าบ้าบ้าฝากไปถังไม่ค้าหลายคนนะพี่น้องกะเพ็ดในน้อยก็ได้มันเลยน้ำกันอันนี้ฮะมันเพืงไปตองไม่ใช่จ้วะ่ฮีสนี่มงเนี่ ใบตองอยากสั้นหนึ่งข่ามาเท่ไม่ข้าหลายโคนเลยนะพี่น้องสีั้นใบตองค่ะขัณิเห็ดมาเสียมันเปลืองงบประมาณใบตองของพวกเจ้าเองไงห่าสั้นอีกนี่ซีหาสั้นขนมย่อมใบเตยไว้จังนี่ขนมป่าหอแซ่บนี่น้องพี่น้องเพื่อนพอตุกอนลังนี่ยจะเป็นลังสิพันอยู่ขุมมือเนาะนี่แหละเพื่อนเราอ่ะมืดห้าหกล้านรวมสองลังนี่ก็ชมสื่ออยู่พี่น้อง มีหลายบลนหลายที่จ,จันดาถกจันเทียมเพิ่นเนาะสวยรูอุ้ลิเพิ่นเพิ่นอันนี้กันีน่เป็นชิ้นมียเพิ่นกันนี่แหละเพิ่นมาแพงไว้ยให้เง,งิเบิร์นนะครับเนาะตลุมตลาดนีก่กัอ้อมตะนหนังบดนะสดใหม่เพิ่นนี่ฮะราคาเบดหกพันบาท

เพื่ขขอนผะลนุกก้อนราคาไฮแลนด์อืมทางลงทางหลัง,ลงตะลังทางหลังโมรีเล่ลอบโลกเพื่อนผลน้ำพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นเล้าอยู่ฝั่งไทยเป็นเอิ้อนเหมือนอยังแต่อยู่ฝั่งลาวเอิ้อนเล้าหรือว่าเนี้บ้านน้มเดี๋ยวรวมแล้วผลเห็ดหนึ่งกับ คนละลายล้านสิบบาทสิบล้านไปเละคนละรวมรวมแล้วเงินเพิ่มพูดุก่อนนะพี่น้อง คลิปนึ่งอะยังเลาะเลาะแหละได้พี่น้ฮขนะวางไอย่างผาเียบระกรขาไข่อแพ้การขาไข่เขาว่า่นไรอันนี้ใคจะเป็นขกูว่าเพิ่นได้นี่สร้างมัดนี่สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทได้อันประชิสร้างกระสีนี่อันนี้กับโมบเป็นความจริงหรือบ่นี่ ห้องน้ำนี่บดบดสี 40, ่หมื่นเพิ่นว่าห้องน้ำเพิ่นเนี่ยเพิ่นสร้างบดสี่หมื่นพี่น้องนี่เด็ดเห็นเนี่ยห้องน้ำประตูก้อนแต่ละมือเลยนี่ยปียเพิ่นก็อาบน้ำไม่นี้แต่ละมือครับมีชองห้องได้ห้องหลัก็จะเป็นห้องเมีเยห้องหนึ่งจะเป็นห้องผัวไปอาบน้ำบำกันได้เพิ่นว่ามันที่สอดเพิ่นเอานะไปอาบบำกันฮะอืออรวมร่วมแล้วเพื่อนวะ มูลค่าเลยวัดบ centimet, ่ได้น้องพี่น้องอันสิ่งที่เพิ่นสร้างคือให้ไปอยู่เฮือนคนอื <S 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 ่นเพิ่นบ่ไปเพิ่นมีแต่อยู่ในเฮือนเพิ่นเองเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นมีมูลมรดกเยอะเรืองวันลายแหละคันคายนี่ซื้อๆก็ยังจุ๊บเพิ่นว่าอันสามีน้อยนะนี่นี่อันคายกกนี่หักไม้หางยาวเพิ่นนี่เหลือเพิ่นว่าอันนี้คายซื้อเมียน้อยเพิ่นว่าป้า บ่าเอ็งยังไงว่าอ็งก็ยังอึ้งนี่ฮะเอาไปทำใครยืมเงินโหลตัวเองมาหนี่ลุยน้ำลุยไฟไปเอ็งแต่ละมือหนิยังได้รถใหม่เด้เนาะบูมีผู้กได้ซื้อให้บ่บมี่ยังซื้อก็ให้กะนี่แหละฮะค่าน้ดม mm hmm. ันแต่ละมือนี่ก็ยังดีแต่เคอจะบ่มี <idor> มีแต่เงินในธงตีกะจกของมือของมือสเสรย์ชบดยังบุมีเง um ินเปลี่ยนผู like make, right? Listen, rumors, so ้ใหญ่ใจดีกับบุมีบ่เนาะคือแบบผู้ใหญ่แนะน้ำเผ็ดใช้บุญกัจากให้จกเงินแต่ธงตีเพราะยังมีเงินเนาะพี่น้องส่วนเราจะมีคนแนะน้ำอะไรบุมีคนจกมาเขามีคนจกมาพระยิปเผ็ดบ้ไหมจะแบบบุพเพเผ็ดขันเพิ่นอ้างเพิ่นก็อ้างใช้ช่องหิ้งหญ่งอ้างนะ เจ้าค <owning. S 1> um an ือบเหิตคือ <hi> ซ่องเบาเตียงบ่อ <ividade> ันนี้ก <hi> mm ็ย hmm. ้อมเือ <hi> กันเนาะพี่น้องแฮงแฮงเบาเอ็นทำนี้แฮงผลทำดุดดุดมันก็ไปเปรียบเทียบไปแต่มันก็บ่ได้เนาะคนเฮาเปรียบเทียบกะเกินไปเนาะมองเราไม่ก็ลายเด้พี่น้องเยอะแยะถ่ายบรรยากาศในคลิปนี้นะพี่น้องแตกหมื่นวิวนะป้างิดและเบาเอ็นเนี่ย อันล่างนี่อะไรกรบฏสามล้านคือกันหลังนี่ก็ได้ไรวมมุมแรกเป็นหกล้านพอ,อ,อเดียวเงินพันก็มีห้องดูดาวคำนไณหนึงนะเมืองเราเปิคายในต้นพอกต้นเผาต้นดอกต้นต,นต,นต,ต,นตาลเนาะพี่น้องอะไรเป็นแคน่ไหนกบฏยังไรกินมาคิมไลจัพอกระเด้อสวัสดี <c oughs>